สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่อิสเมียนะคะ หลังจากที่พักซึ่งก็จะเป็นที่พัก เป็นคนท้องถิ่น พวกเราตื่นเช้ามาจะเดินทางต่อก็เลยมาเจอร้านเบเกอรี่ท้องถิ่น แล้วก็มีไข่ต้มอันแสนอร่อย ก็ให้เขา เจ้าของร้านเขาแพ็คแล้วก็ใส่กล่อง อันนี้ก็จะเป็นไข่ต้มที่กินกับเกลือแล้วก็ pepper แล้วก็เป็นพริกไทยนะคะ อร่อยอร่อยมาก ตอนแรกคิดว่าไม่อร่อย พอลองกินดูแล้วอร่อยของจริง ราคาที่นี่ถูกมาก คุณลุงขาย ขนมปังอันหนึ่งที่พวกเราซื้อแค่ 10 เตอร์กี ลีลา จากนั้นพวกเราก็สั่ง Uber นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีรถบัส เพราะว่าเราจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็คือเมืองอาลาชาตินะคะ ซึ่งก็จะอยู่ริมทะเลอีเจียน หลังจากที่พวกเราได้รถ Uber มาแล้วนะคะ รถแท็กซี่ เจ้าของพี่คนขับรถก็เมาท์มอยมากๆ เขาก็แนะนำตัวเมืองอิสเมียว่าเป็นเมืองท่าเมืองท่องเที่ยว นี่ก็เป็นคนขับรถแท็กซี่ของเรานะคะ ใจดีมากๆ เขาก็แนะนำว่าอิสเมียก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเมืองท่าเป็นเมืองค้าขายเศรษฐกิจใหญ่ มีคนอาศัยอยู่ 7 ล้านคนเลยทีเดียว พวกเราก็ขับรถเลียบกับริมทะเลเลยนะคะ คนที่นี่เขาก็ชอบปั่นจักรยาน อากาศดีมากๆ ตอนนี้ก็พวกเราก็มาถึงสถานีรถบัสกันแล้วนะคะ ก็เตรียมรอรถบัสสักประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ซื้อตั๋วนะคะ เดินทางไปเมืองอาราชติ ห่างจากเมืองอิสเมียร์ก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ราคาตั๋วก็จะประมาณ 600 หรือ 6 ประมาณ 600 เตอร์กีลีลาก็ประมาณ 600 บาท ซึ่งค่ารถบัสที่นี่ ก็ไม่ถูกเลยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนจะแพงกว่าที่ไทยเรา ก็จะเป็นบรรยากาศบนรถบัสนะคะ ผู้โดยสารก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขาก็จะมีลงรายทางตามเมืองต่างๆ แต่ของพวกเรานี่ก็จะอยู่ที่เมืองอาราชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นริมทะเลอีเจียนนะคะ ซึ่งอากาศดีมากๆ นี่ก็จะเป็นวิวสองข้างทาง ระหว่างที่พวกเราเดินทางมาก็จะมีบ้านเรือนผู้คนเยอะแยะนะคะ คนตุรกีเขาก็จะใจดีนะคะกับชาวต่างชาติแล้วก็ชอบช่วยเหลือ ถ้า เขาเห็นชาวต่างชาติคนไหนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็จะพุ่งเข้ามาคุยด้วย แล้วก็ถามไถ่ว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ประทับใจมากๆนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเมืองอาราชติกันแล้วนะคะ หลังจาก ลงจากรถบัสก็เตรียม GPS เพื่อที่จะเช็คอินที่ที่พักของพวกเรา ว้าวว้าวว้าวโอ้สไลเดอร์
แม่ดู
อะไร
แม่ใช่กี่เหรอ
ใช่รีบิติโกตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของพวกเรานะคะ บรรยากาศเป็นแบบบ้านๆ ก็คือเป็นบ้านของชาวบ้าน แล้วก็จะทำเป็นแบบที่พักคล้ายๆ Airbnb นะคะ แต่ว่าพวกเราก็จองผ่าน booking.com นะคะ หรือ Agoda บรรยากาศตรงนี้ตรงบริเวณบ้านก็จะมีทางเดินเข้าไป แล้วก็จัดสวนน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเจ้าของก็จะรอต้อนรับ เจ้าของก็ speak English เก่งมากๆ พวกเรามาถึงเร็วนะคะ ประมาณ 11 โมง ซึ่งก็ต้องรอเช็คอินประมาณบ่าย 2 เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะไปเดินหลั่นล้าที่ตลาดก่อนนะคะ เดินสำรวจรอบเมืองก่อน สำหรับเมืองอาราคาตินะคะ ก็เป็นเมืองเล็กที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลอีเจียนนะคะ ของประเทศตุรเคีย เดิมนี่คือเป็น เมืองของชาวกรีกออตโตมันที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองนี้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 กันเลย หลังจากที่มีการเซ็นสนธิสัญญาในปี 1923 นะคะ ประชากรชาวมุสลิมในเมืองอาราคาติก็เพิ่มมากขึ้นทำให้มีการสร้างมัสยิดศาสนสถานสำคัญไว้หลายแห่ง แต่ว่ายังคงกลิ่นอายความเป็นเมืองสไตล์กรีซเอาไว้เหมือนเดิม
เดี๋ยวตลาด แม่ แต่ตลาดมันใกล้ตรงนี้นี่นา
ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน อาหารเล็กๆนะคะ เป็นรถเข็นที่ขายระหว่างสองข้างทาง ซึ่งช่วงนี้พวกเราก็มาช่วงที่คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นร้านเครื่องดื่มขึ้นชื่อของตุรกีนะคะ ก็มีชื่อว่า Bardakta Turşu Suyu
The mix? Yeah, can mix, yeah.
แม่
บาดักต้านี่ก็เขาก็จะใส่พวกแตงกวา พริกหยวกกะหล่ำปลีนะคะ ดองเสร็จแล้วเขาก็จะใส่น้ำซุปที่เป็นเหมือนน้ำเครื่องดองทั้งหลายแหล่ แล้วก็ มีผสมน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ ซึ่งก็จะ ทำมาในแก้ว ก็จะเป็น Pickled Juice in the glass นะคะ ซึ่งก็อร่อย มันจะมีประโยชน์มากเลยค่ะ ก็คือเป็นโปรไบโอติกช่วยระบบขับถ่าย แล้วก็เป็นอิเล็กโทรไลต์เป็นเกลือแร่สำหรับ ผู้ที่เหนื่อยหรือสูญเสียเหงื่อนะคะ แล้วก็ช่วยในระบบการย่อยอาหารด้วย แก้วนี้ก็ประมาณ 150 เตอร์กีลีราหรือก็ประมาณ 150 บาท พวกเราก็เดินเข้าไปในเมืองเก่านะคะ ซึ่งจุดเด่นของเมืองอาราคาติก็คืออาคารสีเบจ ที่ทาสีประตูและหน้าต่าง บางทีก็จะมีสีขาวสีฟ้าสไตล์กรีซนะคะ สีสันสดใส บรรยากาศในหมู่บ้านก็ดูมีชีวิตชีวาเข้ากับแสงแดด แล้วก็อากาศที่อบอุ่นริมทะเลอีเจียนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสถาปัตยกรรมที่มีความน่ารักที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ในย่านเมืองเก่านี้ยังมีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่บรรยากาศดีๆหลายแห่งนะคะ บางร้านก็แต่งได้น่ารักมากๆ ซึ่งก็เป็นที่สำหรับจุดเช็คอินถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวนะคะ พวกเราก็เดินเข้าเดินออกร้านนั้นร้านนี้ แล้วก็ซอยนั้นซอยนี้ ถ้าเหนื่อยก็นั่งพักหรือ นั่งกินไอติมกาแฟไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำ กับบรรยากาศเมืองเก่าตามร้านค้าร้านอาหารของเมืองอาลาคตินะคะ ทาชิก็มาเจอเพื่อนนะคะที่ย่านเมืองเก่าอาราชติ หนุ่มคนนี้เขาก็อยากคุยกับทา ชิทาชิก็เลยให้ขนมเขาถุงหนึ่ง
Can give him.
เขาดีใจมากๆ เลย
Bye bye.
สำหรับช่วงนี้ก็ประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวจะเยอะช่วงตั้งแต่บ่ายไปจนถึงหัวค่ำช่วงเย็นนะคะ พวกเราก็เลยเดินแบบชิลๆ อากาศดีๆ แล้วก็มีแดดอุ่นๆนะคะ สำหรับเมืองนี้นะคะ เราก็จะพักกัน1คืน เนื่องจากว่าเป็นเมืองที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็สามารถท่องเที่ยวได้ภายใน1วันได้เลย ทาชิก็มาเจอไอศครีมตุรกีนะคะ ก็ประมาณ100ตุรกีลีลา แต่ว่า ชายหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้โชว์การแสดงแบบไอศครีมแบบตลกให้ดูนะคะ จากนั้นหลังจากเดินที่ตลาดแล้วนะคะ เมืองเก่าพวกเราก็เข้าเช็คอิน อันนี้จะเป็นบริเวณที่พักของพวกเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นบ้านสไตล์ Airbnb แล้วก็พวกเราก็เข้ามาภายในนะคะ ก็จะมีเตียงใหญ่หนึ่งแล้วก็เตียงเล็ก ซึ่งห้องก็ตกแต่งสวยมากทีเดียว โทนสไตล์ขาวฟ้านะคะ ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้าน แต่ว่าสามารถนำมาทำเป็นที่พักให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรายได้ให้กับชาวบ้าน เขาตกแต่งห้องได้เหมือนบรรยากาศสวยน่ารักมากเลยทีเดียว ห้องน้ำก็ดูดีนะคะ มีที่อาบน้ำบรรยากาศดี เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย